ซีนบนห้องเป็น dialogue ที่ยาวเหมือนกันเพราะว่าต้องรวบกัน2ซีนนะครับด้วยความที่เราเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากเราเลยทำได้เราทำการบ้านมาอย่างดี
ไม่รู้สิปุ๊บนั่ง
ไม่รู้สิ
นั่ง
นายคงจะ อะไรนะอะไรนะเราทำการบ้านมาอย่างดี <laughs> มืออาชีพเมื่อกี้ก่อนถ่ายทำ15 นาทีเท่านั้นล้อเล่นเราทำการบ้านมาแล้ว
เป็นกับพี่นายเป็นไงบ้างครับ
นายจะมีจังหวะแบบพระเอก comedy อยู่เหมือนกันนะนายชอบแบบว่าหน้านิ่งๆแต่ว่ามีมุกของตัวเอง
ถามว่าขานายไปโดนอะไรมา
โดนตะปูตำ
ปู
อย่างนี้เลย ขายนะเหรอ อ๋อโดนตะปูตำ
ตะปู
ตะปูตำ อย่างเงี้ย เอ้ยอย่างนี้เลย
ไม่เห็นไม่ดูแลนายให้ดีกว่านี้
ฉันไม่รู้หรอก ฉันไม่รู้หรอก
ฉันไม่ใช่คนเดียวที่